โป้ไป โป้โป้ไปเลยมา โป้มา แม่พาพิเศษเดินอาบแดดตอนเช้าครับ มีปิโป้เดินด้วย <laughs> ปิโป้ก็เดินเก่งแล้วนะคะ เดินตามแม่ พาเดินเล่นอาบแดดกัน ตอนเช้าอากาศจะดี แดดอ่อนๆ อากาศก็ดีนะคะ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แต่ช่วง บ่ายๆเนี่ยก็จะร้อนหน่อย ถ้าช่วงเช้าๆนี่อากาศดีมากๆเลย เด็กๆก็จะมาวิ่งเล่นกันปิโป้เขาก็เดินตามแม่ปิโป้เขาเก่งมาก เดินแข็งแรงแล้วนะ เก่งมากๆเลย พาพิเศษเดินอาบแดดครับ เดินกับปีโป้ครับ ปีโป้เก่งจังเลย เดินกับแม่ ยังไง ตังตังสุดหล่อ ตังตัง ทำหมันแล้วสบายใจยัง ฮะ โอ้ยหล่อจริงๆเลยตังตังเนี่ย เป็นแมวที่หล่อขาสั้นอ้วนคล้ายๆกันกับพี่แซมนะคะ คล้ายๆกันเลย อันนี้แมวจรเหรอเนี่ยฮะ แมวจรที่เดินเร่ร่อนเหรอเนี่ย เขาเป็นแมวจรที่เดินเร่ร่อนนะคะ พอดีทางวัดป่าเห็นสงสารก็เลยเอาไปเลี้ยง ทีนี้น้องป่วยทีนี้แม่เกียงก็เลยต้องเอามาดูแลนะคะ ใช่ไหมลูก โอ้ยหน้าตาของแมวจรเป็นแบบนี้เหรอ หืม ขยันซื้อกันจัง ซื้อมาเลี้ยงกันจังใช่ไหมลูก เห็นแมวหน้าตาน่ารักขนฟูๆเนี่ยขยันซื้อมาเลี้ยงกันจัง เลี้ยงแล้วก็แพร่พันธุ์ไปทั่วเลยอะไรอะไรแม่แก้วตาไม่เอาลูก แพร่พันธุ์ไปทั่วเลย ไม่ทำหมันไม่ทำอะไรกันแพร่พันธุ์ไปหมดกลายเป็นแมวจร หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู อ้วนปุ๊กเลยดูขาดิดูมือสิ ดูมือสั้นๆสิดูมือตังตังตังเอ้ย ตัง <laughs> นั่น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  นั่น ดมก้นดมก้นไผ่ทองไผ่ทองทำหมันนะลูก ไฟดับด้วย ตอนนี้ไฟดับ เห็นเขาบอกว่าประกาศถึง5 โมงเย็นโอ้ยดับยาวเลย ลุงปุ้นลุงปุ้นมองตังๆลุงปุ้น เจอตังๆละ แน่ ตังๆไม่เอาไม่ทำ เพราะว่าเขาเพิ่งทำหมันน่ะต้องเป็นเดือนนั่นแหละถึงจะดีขึ้นไม่เกเร แน่ห้ามทำไผ่ทองไม่ได้ ไม่ได้ไผ่ทองมาทางนี้ลูกมา ทางนี้นะคะ ไม่ได้ลูกทำไผ่ทองไม่ได้ไผ่ทองมองไม่เห็น โน่นลุงปุ้นโน่นไปลุยกับลุงปุ้นไม่ได้ นั่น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  ทำส้มโอทำไมเขาร้ายนะเนี่ยเป็นแมวที่ร้ายนะเนี่ยต่างๆเนี่ย เนี่ยทำส้มโอ เขาเป็นแมวที่ร้ายนะต่างๆอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวก็ฉี่ไปทั่ว ร้ายจริงๆนั่นสะบัดฉี่เลยเห็นไหม ฉี่ไปทั่วบ้านเลย เข้ากรงเลยดีไหม ตัง เข้ากรงไหม ฮะเกเรแบบนี้เข้ากรงไหม ไม่เหมือนพี่แซมเลย รู้ไหมลูกทำตัวให้สงบเสงี่ยมเจียมตัวเหมือนพี่แซมหน่อยสิลูก ฮะ พี่แซมเขาน่ารักมากเลยนะเขาเจียมตัวมากเลยนะพี่แซมอ่ะ ร้ายจริงๆ แล้วกลับไปเป็นแมวจรเหมือนเดิมดีกว่า จะส่งกลับไปเป็นแมวจรแล้วเกเรอ่ะ ครับครับลูก ครับเด็กโรตี ขังแม่เขาไว้แม่เขาเป็นหวัดนิดหน่อย เดี๋ยวส่งกลับไปเป็นแมวจรเลย ไปไหม ไปอยู่งั้นไปอยู่วัดป่า เนาะใช่ไหมมาม่า มาม่าใช่ไหม ขังให้อยู่ห้องมาม่าเข้าห้องมาม่าพอดีจะได้ไม่ต้องเกเรเขาอยู่ในนั้นแหละ ไปอยู่ในห้องมาม่าเลยนะ สองสาวเล่นอะไรคะ เล่นอะไรลูกสองสาว เล่นอะไรโมโม่มิมี่ ตัวใหญ่มากเลยเราอ่ะฮะ ถ้าโตเหมือนกับเจ้าถั่วงอกอะคงจะใหญ่มากเลยนะคะ นี่ดูถั่วงอกเห็นไหม ถั่วงอกตัวใหญ่มากพูดถึงก็มาพอดีเลย พูดถึงถั่วงอกก็มาพอดีเลย ดูเห็นไหมขนฟูตัวใหญ่ เนี่ยถ้าได้ทำหมันมาถั่วงอกแล้วก็อายุเท่าถั่วงอกนี่ตัวใหญ่ พี่แซมครับโอ้ยเดี๋ยวนี้มันนอนตรงนี้เลยเหรอ พี่แซม พี่แซมน่ารักจังเลยลูก หล่อมากๆเลย เจ้าอ้วนน่ะเจ้าอ้วนของแม่ ชีต้า เมื่อวานนี้ก็เอาชีต้าไปตรวจ เอดและริวนะคะ จำไม่ได้ว่าเขามีหรือเปล่าไม่แน่ใจ จำไม่ได้ไม่มั่นใจก็เลยเอาไปตรวจอีกรอบนึงก็ไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีอะไรปกติ ครับเข้าใหม่เรียก พี่แซม นั่นร้องไงเลย เพราะว่าไอ้เจ้าต่างๆนี่เขาเพิ่งทำหมันไงเขาก็ยังมีอาการติด ได้ยินเสียงอันนี้ด้วยได้ยินเสียงเข้าใหม่ด้วย ต่างๆก็เลยร้อง พี่แซม แซมเอ้ย แซมขาสั้นๆดู จ้าเอ จ้าเอไฟดับร้อนไหมลูกร้อนไหม แต่อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แต่ละคนพุงย้อยมาเลยอันนี้กล้วยไข่ดูเห็นแม่นั่งไม่ได้แม่นั่งลงไง กล้วยไข่ก็เดินมาเลย กล้วยไข่ตัวใหญ่มาก เล่นกันตรงนี้นะลูก ข้าวใหม่เรียกได้แล้วไปหาข้าวใหม่ก่อนอยู่ตรงนี้นะ เรียกแกเลย ร้องใหญ่เลยไอ้เจ้าต่างๆ ลุงปุ้นไม่ต้องเข้าลูกเข้าไม่ได้ลุงปุ้นอ่ะ ลุงปุ้นเข้าไปเดี๋ยวไปทะเลาะกับต่างๆนะ ไม่ต้องเข้านะลูกนะอยู่นี่แหละ